พบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับก็จะมีในส่วนของสรุปเนื้อหาสาระข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับ ตลอดจน ในส่วนของ แนวข้อสอบต่างๆ มาพูดคุยให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการมาพูดคุยสรุปภาพรวมของ แผนงานการพัฒนาเศรษฐกิจสามฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทยนะครับ หรือว่าเรียกว่า IMT-GT นั่นเอง นะครับ ซึ่งก็ ประเด็นเหล่านี้นะครับประเด็นของ การ ร่วมมือนะครับของกลุ่มอนุภูมิภาค การร่วมมือของกลุ่ม ภูมิภาคต่างๆในโลกนี้มันเอาไปใช้ในการออกสอบในส่วนของความรู้ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องรู้ ก็จะหยิบยกเอาในส่วนของ เอกสารนะครับของ สำนักงาน พัฒนาเศรษฐสำนักงานการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ มาเป็นเอกสารประกอบการพูดคุยกัน ก็เรามาดูกันเลยนะครับ แผนงานการพัฒนาเศรษฐกิจสามฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทยนะครับ หรือว่า เขามีชื่อย่อว่า ตัว T เนี่ย ไอ เอ็ม ที แล้วก็ I ก็คืออินโดนีเซีย M ก็คือมาเลเซีย แล้วก็ T ก็คือไทย ไอ้ส่วนสอง ตัวข้างหลังก็คือ G กับ T นั้นมาจากคำว่า close triangle นะครับ triangle นี่ก็คือเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ โอเค ต่อไปนะครับอา อาจจะถามว่าได้เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่คำตอบก็คือก่อตั้งขึ้นนะครับเมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ต่อไปคำถามก็คือก็จะถามว่ามีจุดมุ่งเน้น ในเรื่องใด คำตอบก็คือมุ่งเน้นความร่วมมือเพื่อลดความเหลื่อมล้ำโดยใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของแต่ละประเทศที่มีอยู่ส่งเสริมเกื้อกูลกัน ตามหลักความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ แผนงาน IMT-GT นะครับครอบคลุมพื้นที่กี่จังหวัด นะครับในส่วนนี้จะครอบคลุมพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับ แปดรัฐทางภาคเหนือ และตะวันตกของมาเลเซีย ภาคใต้สิบสี่จังหวัด มาเลเซียแปดรัฐนะครับแล้วก็ครอบคลุมทั้งสิบจังหวัดบนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย สิบสี่ แปด สิบนะครับไทยสิบสี่ อ่า มาเลเซียแปดแล้วก็อินโดนีเซียนะครับสิบบนเกาะสุมาตรานะครับ ใช้กลไก การดำเนินงานผ่านข้อสั่งการจากการประชุม นะครับการประชุมมีกี่ระดับ การประชุมนะครับมีกี่ระดับเรามาดูกันนะครับหนึ่งก็คือในส่วนของระดับผู้นำสองระดับรัฐมนตรีแล้วก็สามนะครับระดับคณะทำงาน ต่างๆนะครับซึ่ง ก็จะเป็นประเด็นคำถามในข้อต่อไปว่าคณะทำงานเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมดความร่วมมือเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดกี่สาขา ซึ่งก็จะแบ่งออกไปตามคณะทำงานตามจำนวนสาขานะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสาขานะครับ ประกอบด้วยหนึ่ง หนึ่งนะครับ ก็คือ สาขา การเกษตร และอุตสาหกรรมการเกษตร ก็คืออุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องกับการเกษตรนะครับ สอง การท่องเที่ยว สาม ผลิตภัณฑ์และบริการอาลานนะครับ ก็ใช้คำว่าบริการอาลานนะครับ เพราะว่าคำว่าอาลานเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงในส่วนของอาหารเพียงอย่างเดียวนะครับ ต่อไปสี่นะครับ ความเชื่อมโยงทางการขนส่ง และ ไอ ซี ที ห้า การอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าการลงทุน หก การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การศึกษาและวัฒนธรรม แล้วก็เจ็ดนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อม อีกทั้งนะครับยังมีกลไกการประชุมระดับมุขมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัด และการประชุมสภาธุรกิจ IMT-GT ที่ดำเนินการร่วมกับคณะทำงานเจ็ดสาขา และยังสามารถนำเสนอความต้องการไปยังที่ประชุมระดับรัฐมนตรีของแผนงานได้โดยตรง นอกจากนี้นะครับมีสำนักงานเลขานุการ IMT-GT นะครับ หรือก็เรียกว่า ซี ไอ เอ็ม ที นะนะครับ เป็นกลไกสนับสนุนการดำเนินงานมีที่ตั้งอยู่ที่ใด อ้าวนะครับ อาจจะถามว่าสำนักงานเลขาของ IMT-GT เนี่ยตั้งอยู่ที่ใดก็ตั้งอยู่ที่จุดศูนย์กลางนะครับของสามประเทศนี้ นั่นก็คือที่เมืองนะครับปุตราจายาของประเทศมาเลเซีย ปัจจุบันแผนงาน IMT-GT นะครับดำเนินการอยู่ภายใต้แผน วิสัยทัศน์ สองห้าเจ็ดเก้า นะครับ สองห้าเจ็ดเก้า คล้ายกับกรอบยุทธศาสตร์ชาตินะครับไอตอนที่ยังเป็นกรอบนะครับ เราก็บรรลุ ปี สองห้าเจ็ดเก้า เหมือนกัน ก็คือเริ่มตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าเจ็ดเก้า แต่พอเปลี่ยนมาเป็นยุทธศาสตร์ชาติก็มาเป็น สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าแปดศูนย์ แปดศูนย์ นะครับ IMT-GT Vision สองศูนย์สามหก เพื่อนำไปสู่การเป็นอนุภูมิภาคแห่ง บูรณาการพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ความเหลื่อมล้ำน้อยลง นะครับ และการเติบโตยั่งยืนโดยมีแผนดำเนินงานระยะ ห้า ปี เป็นแผนปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งแผนดำเนินงานปัจจุบันคือแผนดำเนินงานระยะ ห้า ปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ IMT-GT จะ หกสิบ ถึง หกสิบสี่ แต่ถ้าเป็นเทสแม่โขงนะครับ จะเป็น อ่า จี เอ็ม เอส นะครับ จะเป็นในส่วนของ หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบห้า ณ ปัจจุบันนะครับ ประเด็นความคืบหน้าการ ล่าสุดนะครับผลการประชุมวางแผนยุทธศาสตร์ครั้งที่ สิบสี่ แผนงาน IMT-GT เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าห้าสี่ ปีนี้เองนะครับมีข้อสรุปสำคัญคือการรับทราบแผนการดำเนินกิจกรรม IMT-GT ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของ เจ็ด คณะทำงานที่จะอยู่ในรูปแบบออนไลน์เกือบทั้งหมดนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้เกิดข้อจำกัดเรื่องการเดินทางอย่างไรก็ดีนะครับยังคงมีความคืบหน้าที่สำคัญที่เกิดขึ้นอาทิ อาทินะครับอะไรบ้าง การได้ข้อสรุปเนื้อหากรอบความร่วมมือด้านศุลกากร การตรวจคนเข้าเมืองและการตรวจโรคพืชและสัตว์ ร่างสุดท้าย และการจัดทำข้อสรุปร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างอุทยานธรณีโลกลังกาวีอุทยานธรณีโลกสตูลนะครับ แล้วก็อุทยานธรณีโลกทะเลสาบโตบา ซึ่งคาดว่าทั้งสองความตกลงดังกล่าวจะมีการลงนามในการประชุมระดับรัฐมนตรีครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แผนงาน IMT-GT ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ อันนี้ก็คืออุทยานธรณีโลกนะครับที่สตูลนะครับ แล้วก็อุทยานธรณีโลกของแต่ละประเทศนะครับอุทยานธรณีโลกลังกาวีอุทยานธรณีโลกทะเลสาบโตบา ต่อไปนะครับกัน ขณะที่โครงการ ระบบ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่า e-commerce platform เนี่ยปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดแนวทางความร่วมมือโดยมีกำหนดเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมไปถึงการจัดประชุมคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมและคณะขับเคลื่อนโครงการเมืองและอุตสาหกรรมเมืองยาง ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้มีการหารือถึงแนวทางการดำเนินกิจกรรมและแนวความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตแล้ว นอกจากนี้นะครับที่ประชุมได้รับทราบความคืบหน้าแนวทางการจัด ทำแผนดำเนินการระยะ ห้า ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อใช้เป็นแนวดำเนินงาน ฉบับต่อไปจากแผนดำเนินงานระยะ ห้า ปี ฉบับปัจจุบัน ที่เข้าสู่ช่วงปีสุดท้าย โดยที่ประชุมระดับ เจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับได้เน้นย้ำถึงการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดทำแผนดังกล่าวให้มากที่สุด รวมทั้งการใช้ประโยชน์จากผลการศึกษาของธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า เอ ดี บี ที่ศึกษาให้กับแผนงาน IMT-GT ในสองเรื่องล่าสุดประกอบด้วย นะครับอาจจะเอาไปถามได้ว่าไอ การศึกษาของธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี เนี่ยนะครับที่ ศึกษาให้กับแผนงานของ IMT-GT มีเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกก็คือการศึกษาทบทวนและประเมินการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจ และแนวทางการพัฒนาความร่วมมือ เขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่แผนงาน IMT-GT แผนงาน IMT-GT นะครับมีกำหนดจัดประชุม สำคัญผ่านระบบประชุมทางไกลในปี สองห้าหกสี่ ดังนี้ การประชุมระดับคณะทำงาน เจ็ด สาขาในเดือนมิถุนายน การประชุมระดับรัฐมนตรีครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด การประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม และการประชุมระดับผู้นำครั้งที่ สิบสาม ในเดือนตุลาคม ตัวเนี้ยนะครับกำลังจะมาถึงพอดีเลย ก็อาจจะถามว่าการประชุม อของ IMT-GT นะครับ ซึ่งจะดำเนินการกันใน เดือนตุลาคมนี้เป็นการประชุมระดับใดนะครับคำตอบก็คือการประชุมระดับผู้นำก็สำหรับ ตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลณวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ คิดว่าคงจะมีประเด็นนะครับที่จะนำไปใช้ในการออกข้อสอบอยู่หลายข้ออีกเช่นเคยนะครับ ก็ ให้น้องๆนะครับพยายามรวบรวม ประเด็นเหล่านี้นะครับ เรา รวบรวมไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปตรงกับข้อสอบเองสำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ